โรงเรียนสฤษดิ์เสนาพิทยาคม เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดกลาง ตั้งอยู่ในตำบลวังนกแอ่น อำเภอวังทอง ก่อตั้งขึ้นเพื่อสนองพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในการพัฒนาลุ่มน้ำเข็ก เพื่อแก้ปัญหาการขยายอิทธิพลของลัทธิคอมมิวนิสต์ ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบห้า คน ภายใต้การบริหารของนางสาววิไลอ่อนตานา ผู้อำนวยการโรงเรียน นายวิทูลเชื้อจีน รองผู้อำนวยการโรงเรียน ร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และภาคีเครือข่าย มีรูปแบบการบริหาร เอส เอ็น พี Powerful Model ประกอบด้วย SWOT No Child Left Behind Participation ผ่านกระบวนการคิดเป็นบวก ผนวกเป้าหมาย ใช้สติปัญญา พัฒนามอบอำนาจ ไม่พลาดการทบทวน ครบถ้วนวัสดุอุปกรณ์ รู้การก่อนล่วงหน้า พัฒนาเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัล ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเภทโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดกลาง ระดับยอดเยี่ยม จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลชนะเลิศ The Best Safety Practice สถานศึกษาปลอดภัย โรงเรียนเป็นสถานศึกษาต้นแบบ การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่สิบ สู่การปฏิบัติ ด้านการมีงานทำมีอาชีพ ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และด้านเป็นพลเมืองที่ดี จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดพิษณุโลก โรงเรียนเป็นโรงเรียนแห่งนวัตกร โรงเรียนสฤษดิ์เสนาพิทยาคม มีความมุ่งมั่น ที่จะสร้างโอกาสทางการศึกษา ให้เด็กและเยาวชนในพื้นที่ และเป็นโรงเรียนที่มีมาตรฐานคุณภาพ สร้างนักเรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง และเป็นโรงเรียนแห่งโอกาสและความสุข ดังวิสัยทัศน์ที่ว่า โรงเรียนสฤษดิ์เสนาพิทยาคม เป็นองค์กรคุณภาพในการสร้างโอกาสทางการศึกษา และพัฒนาคุณภาพผู้เรียนสู่ความเป็นมาตรฐานสากล